ขอความสุขความเจริญ จงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธัมมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์ทุกคนทุกท่าน เรื่องเล่า ความประทับใจในองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำวัดท่าซุง วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ความประทับใจในเรื่อง หลวงพ่อวาจาสิทธิ์ คือเรื่องของหลวงพ่อวาจาสิทธิ์นี้อาตมาเองก็เคยได้ยิน ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนพูดถึงหลวงพ่อ หลายคนหลายเรื่อง หลายกรณีหลายเวลาว่าหลวงพ่อท่านพูดถึงสิ่งใดหรือสั่งเรื่องอะไรแล้วก็ปรากฏว่าได้สมตามปรารถนานั้น หรือเป็นไปตามที่หลวงพ่อท่านสั่ง บางคนก็บอกว่าหลวงพ่อมีวาจาสิทธิ์พระล่วง อย่างนี้ก็มี สำหรับตัวอาตมาเองก็มีความประทับใจในเรื่องของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ในเรื่องของคำสั่งของหลวงพ่อบางประการ ที่หลวงพ่อพูดออกมาแล้วก็เป็นไปตามนั้นทันทีทันใด นั่นก็คือเรื่องของ หลวงพ่อไม่ให้ถ่ายรูป ก็ปรากฏว่าถ่ายรูปไม่ติด เรื่องราวก็มีว่า เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2534 ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่อาตมาไปอยู่พักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดท่าซุง ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 18 วันที่ 17 มีนาคมปี 34 นั้นเป็นวันทำบุญงานประจำปีของวัดท่าซุง ตอนเย็นของตอนเย็นเย็นใกล้ค่ำของวันที่ 16 มีนาคมปี 34 หลวงพ่อท่านก็นั่งรถ ตำรวจรถฉลามบก ก็ ขึ้นมาบริเวณใต้อาคารของ ระหว่างตึกพักศาลา3ไร่ กับศาลา2ไร่ ตรงจุดนั้นก็จะมี เหมือนชั้นเหมือนชั้นที่อยู่ใต้ดินก็ไม่ใช่ชั้นใต้ดิน ตึกนี้เป็นชั้นๆแต่คราวนี้ รอยต่อระหว่างศาลาทั้งสองศาลาเนี่ยก็จะมี เหมือนทางเดิน ซึ่งอยู่เหนือกว่าพื้นดิน นะแต่ว่าไม่ใช่ชั้นใต้ดินแต่เป็นชั้นล่างสุด หลวงพ่อท่านก็นั่งรถตำรวจมา เพื่อที่จะไปตรวจงานที่ศาลา2ไร่ ตอนนั้นเนี่ยอาตมาเองก็ไปพักอยู่ที่ ตึกพักศาลา3ไร่ ตอนเย็นหลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อยก็เตรียมที่จะ ฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงพ่อในช่วงเย็นช่วงค่ำ ก็ปรากฏว่า เพื่อนกันคือนายถาวรชาวเหนือ เป็นคนศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย เป็นเพื่อน เรียนมัธยมที่โรงเรียนท่าชัยวิทยาด้วยกัน โรงเรียนท่าชัยนี่ก็อยู่อำเภอศรีสัชจังหวัดสุโขทัย เรียนมัธยมด้วยกัน คือบรรดาญาติๆของนายถาวรชาวเหนือที่เป็นเพื่อนอาตมาเนี่ยก็เป็นศิษย์วัดท่าซุง ก็ชวนกันไปปฏิบัติธรรมในปี34ช่วงนั้น เพื่อนก็บอกว่าบุญทรงบุญทรง หลวงพ่อท่านนั่งรถทหารมา รถมากับทหารมากับตำรวจ มีทั้งตำรวจทหารมาบอกจะมาตรวจงานที่ศาลาสองไร่ตอนนี้เนี่ยขึ้นมา ตรงทางเดินและระหว่างศาลาสองไร่กับสามไร่ อยากเจอหลวงพ่อไหม พอเราได้ยินอย่างนั้นปั๊บ ปรากฏว่าไอ้คนที่ชวนเนี่ยไม่ทันเราเลยพอเราได้ยินว่าหลวงพ่อมาเท่านั้นเองเราคว้ากล้องมาเลย กล้องสมัยก่อนมันเป็นกล้องใช้ฟิล์ม รีบวิ่งเลยลงมาจากศาลาสามไร่แล้วก็ลงบันไดมาอย่างรวดเร็ว พอลงบันไดมาปั๊บก็ถึงจุด ด้านหน้าพระยืนขอไป พระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอก ซึ่งบริเวณ รอยต่อระหว่างศาลานี้จะมีทางเดินแล้วก็มีการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์หน้าตักสี่ศอกไว้จำนวนมากหลายสิบองค์ ตรงจุดนั้นเองที่เป็นบันไดลงมาจากศาลาสามไร่ก็เป็นจุดที่รถตำรวจรถทหารมาจอด หลวงพ่อท่านก็จะเดินตรวจงานตั้งแต่ ทางต้นๆเลยทางเดินต้นๆไปจนกระทั่ง เดินผ่านหน้า พระชำระหนี้สงฆ์แล้วก็ไปทางศาลาสี่ไร่ไปทางศาลาสองไร่แถบโน้น เราก็ลงมาจากบันไดศาลาที่พักสามไร่ลงมาพับก็เจอหลวงพ่อพอดีเลย หลวงพ่อท่านก็จอดรถอยู่ห่างจากเราเพียงแค่ประมาณสัก10 เมตร ด้วยความดีใจ ก็มีตำรวจ ติดตามท่าน หนึ่งคนแล้วก็มีทหารติดตามอย่างน้อยหนึ่งคนคิดว่านะในตอนนั้นเป็นช่วง เย็นๆค่ำๆเราก็ดีใจมากเข้าไปก็คือยกมือไหว้หลวงพ่อ ด้วยความดีใจที่เราได้ใกล้หลวงพ่อ ก็ยกกล้องขึ้นมากล้องฟิล์ม แล้วก็เลื่อนฟิล์มเลยดังแกรก หลวงพ่อก็บอกว่า อย่าถ่ายรูปนะลูกเอ้ย แฟลชมันเข้าตาพ่อ ท่านพูดอย่างนี้อย่าถ่ายรูปนะลูกเอ้ยแฟลชมันเข้าตาพ่อ แต่เราเนี่ยก็เคารพหลวงพ่อแต่ความดีใจเนี่ยมันมีมากกว่า คือมันอยากจะได้ความประทับใจด้วยการถ่ายรูปหลวงพ่อ พอเลื่อนฟิล์มแกรกเสร็จปุ๊บเปิดหน้ากล้องก็กดเลย ตำรวจคนนั้นบอกอย่าถ่ายนะครับอย่าถ่ายนะครับหลวงพ่อไม่อนุญาตไม่ให้ถ่ายนะครับเนี่ย ก็ปรากฏว่าด้วยความดื้อของเราก็กดเลย เราก็กด แก๊กแก๊กแก๊กกดไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ปรากฏว่ามันไม่ติด ก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก มันกดไม่ติด คราวนี้ก็ลองหันไปทางอื่นหันกล้องไปทางอื่นปรากฏมันก็ดังเชะแล้วก็ติดภาพของ บริเวณ พระชำระนิสงฆ์บ้างติดบริเวณรั้วบ้างบริเวณกำแพงอะไรต่างๆบ้างอย่างนี้แต่พอหันมาทางหลวงพ่อก็ปรากฏว่าไม่ติดอีก พอเราถ่ายไปทางอื่นแล้วมันติดก็กลับมาถ่ายหลวงพ่อ กลับมาถ่ายหลวงพ่อก็ไม่ติดอีก ตำรวจก็หันมองหน้าบอกอย่าถ่ายนะครับอย่าถ่ายนะครับไอ้เราก็ยังดื้อแต่หลวงพ่อท่านก็หันหลังละหันหลังเพื่อจะเดิน ไปตามทางเดินที่ผ่านหน้าพระชำนาญนิสงฆ์ หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้มองละท่านก็บอกว่าอย่าถ่ายนะแฟลชมันเข้าตาพ่อตำรวจก็มองหน้าแล้วบอกอย่าถ่ายไอ้เราก็ดื้อกดถ่ายหลวงพ่อตามหลังหลวงพ่อก็ไม่ติด จริงๆแล้วถามว่าสมควรไหมที่เราจะไปถ่ายรูปอย่างนั้นจริงๆแล้วคือไม่สมควรเพราะอะไร หลวงพ่อท่านอายุมากแล้ว ปี 2534 นี่ก็ท่านก็อายุ 75 แล้ว ธาตุขันธ์ท่านก็แย่แล้วก็หลวงพ่อจะ ให้น้ำเกลือฉีดยาบ่อยท่านก็ทุ้มๆอ้วนๆแล้วการเดินก็ต้องใช้การพยุง คำพูดคำจาของหลวงพ่อ ก็เสียงก็เครือๆแล้ว จริงๆท่านสุขภาพอย่างนั้นเนี่ยก็ การไปถ่ายรูปเนี่ยแฟลชมันเข้าตามันก็ทำให้แสบตาได้ทำให้ตาปล้าได้ ถามว่าสมควรไหม ก็ต้องตอบเลยว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสติปัญญาของเราเนี่ย มันต่ำเกิน ความดีใจความปิติเนี่ยมันเกิดขึ้นมามากกว่า ในโอกาสที่เราได้เจอหลวงพ่อซึ่งหน้า ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพมากนะ แล้วก็เพิ่งฝึกกรรมฐานกับท่านมา วันที่13 14 15ซึ่งหลวงพ่อทางเมตตาเป็น ครูบาอาจารย์ใหญ่คุมกรรมฐานให้อยู่แล้วทุกๆวัน แต่ว่าท่านไม่ได้สอนเองเท่านั้นเอง ไม่ได้ลงสอนกรรมฐานเองท่านก็เพียงแค่บรรยายนำเรื่องคำแนะนำการฝึกกรรมฐานแต่ท่านนั้นไม่ได้สอนจี้รายบุคคลเพราะมีครูฝึกมาสอนแทน คือหลวงพ่อท่านเมตตาต่อลูกศิษย์มากเราก็เพิ่งฝึกกรรมฐานได้ใหม่ๆอารมณ์ปิติอารมณ์ศรัทธาในองค์หลวงพ่อมันมีค่อนข้างมาก พอเจอหลวงพ่อปุ๊บ สติปัญญามันมีน้อย น้อยกว่าอารมณ์ศรัทธาอารมณ์ความดีใจ ก็ถือโอกาสทั้งที่หลวงพ่อก็บอกแล้วว่าอย่าถ่ายรูปเพราะว่าแฟลชมันเข้าตาตำรวจก็บอกอย่าถ่ายนะครับหลวงพ่อไม่อนุญาตเนี่ยถ่ายไม่ได้ ก็ปรากฏว่าเราก็ยังดื้อถ่าย ก็เป็นไปตามนั้นก็คือพอหลวงพ่อบอกว่าไม่ให้ถ่าย ก็ถ่ายไม่ติด ที่น่าแปลกก็คือพอกด ชัตเตอร์ไปทางด้านตรงๆกับหลวงพ่อจะไม่ติดเลย หลวงพ่อหันหลังแล้วก็ยังกดไม่ติด แต่พอเราเอียงข้างไปถ่ายด้านกำแพงบ้างไปถ่ายบนเพดานบ้างถ่ายพื้นบ้าง ก็ติดขึ้นมาแล้วแฟลชก็ออกด้วยมันก็ดังเชะเชะเชะ ปรากฏว่าไอ้ล็อกของฟิล์มที่เราเลื่อนไปเพื่อจะถ่ายรูปหลวงพ่อนั้น มันไม่ปรากฏภาพอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ติดเลย อันนี้ก็เป็น ปรากฏการณ์พิเศษประการหนึ่งที่อาตมาเนี่ยเคยได้พบเจอมาด้วยตัวเอง ในเรื่องว่า หลวงพ่อห้ามอะไร แล้วทำมันจะไม่เกิดประโยชน์เลยก็คือมันไม่ได้ผลตามนั้น หลวงพ่อไม่ให้ถ่ายรูปเนี่ยก็คือไม่ต้องถ่ายเพราะมันไม่ติด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเป็นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ บางคนอาจจะเจอหลวงพ่อเดินผ่านแล้วก็ถือโอกาสถ่ายรูปอาจจะติดก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าอาตมาเนี่ยหลวงพ่อท่านเป็นผู้พูดเองบอกว่าจะถ่ายรูปนะลูกเอ้ยแฟลชมันเข้าตาพ่อ พอท่านพูดมาประโยคแบบนี้เทพเทวดาก็คงจะสำแดงเทวานุภาพหรือไม่ก็ด้วยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอง ก็เลยดลบันดาลให้กล้องของเราไม่ทำงาน นี่เป็นประสบการณ์ตรงๆที่เป็นความประทับใจประการหนึ่งที่ ประสบพบเจอเมื่อตอนเย็นของวันที่ 16 มีนาคม 2534 ที่หลวงพ่อท่านเมตตาแสดงสิ่งที่เหนือกว่ามนุษย์ปกติจะทำได้ให้เราดู หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น ท่านเป็นพระกรรมฐาน เป็นศิษย์ของหลวงปู่ปานวัดบางนมโค ซึ่งเป็นพระเกจิดังเป็นพระมหาโพธิสัตว์แห่ง จังหวัดอยุธยา หลวงปู่ปานก็เป็นผู้ทรงอภิญญา ก็ถ่ายทอดวิชาความรู้กรรมฐานต่างๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้เล่าเรียนมาจากหลวงปู่ปาน จากนั้นก็ยังได้ไปศึกษากรรมฐานต่อจากครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน เพราะฉะนั้นก็คิดว่าโดยบุญญาบารมีของหลวงพ่อ แล้วก็โดยสิ่งที่หลวงพ่อได้ฝึกฝนทางจิตมา ก็เชื่อได้ว่า อาตมามีความคิดว่าหลวงพ่อคงจะเป็นพระผู้ทรงฌาน มีอภิญญาสมาบัติ มีวาจาสิทธิ์ ไอ้คำว่าวาจาสิทธิ์เนี่ยหมายถึงว่าสั่งอย่างไรก็ได้อย่างนั้น หมายความว่า พอท่านสั่งอย่างไรจิตใจท่านก็คิดไปอย่างนั้น พอคิดไปอย่างนั้นปุ๊บก็มีผลไปทำให้กล้องที่อาตมาเนี่ย ใช้ในการกดถ่ายรูปมันไม่ทำงาน หรือประการหนึ่งพอหลวงพ่อท่านสั่งมาปั๊บเทวดาที่อยู่คุ้มครองคุ้มกันหลวงพ่อรอบตัวหลวงพ่อเนี่ย ได้ฟังคำสั่งเสร็จปุ๊บก็ทำหน้าที่แทนเลย ก็เลยกลายเป็นว่าพอหลวงพ่อสั่งห้ามไม่ถ่ายรูปก็ไม่สามารถจะถ่ายรูปติดได้ เป็นประสบการณ์ดีๆประการหนึ่งที่ จะบันทึกเสียงเอาไว้เก็บเป็นความทรงจำดีๆนึกถึงครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระปฐมาจารย์เป็นครูบาอาจารย์องค์แรกที่อาตมาประทับใจที่สุด แล้วก็จากนั้นก็ยังได้มีโอกาส ได้ ลาจากงานราชการในขณะนั้นที่อยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ลางานไปบวชที่วัดท่าซุงด้วยก็ยิ่งเพิ่มพูนความประทับใจมากขึ้นว่า เรานับถือองค์นี้ ครูบาอาจารย์ท่านนี้เรานับถือเวลามาบวชเราก็ยังได้มีโอกาสบวชที่วัดนี้มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีเรื่องแปลกๆอีกประการหนึ่งก็คืออาตมาเนี่ย มีความผูกพันอะไรบางอย่างหรือจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับพ.ศ.ที่ลงท้ายด้วยเลข4ปี 2534 อาตมาได้ไปฝึกกรรมฐานวัดท่าซุง ปี 2544 เป็นปีที่ ลางานราชการ บวชปฏิบัติธรรมธุดงค์เดือนธันวาคม นะปี 2544 จากนั้นปี 2554 เป็นปีที่อาตมาได้ทำการ อุปสมบทเปลี่ยนญัตตินิกายจาก มหานิกายมาเป็นธรรมยุตที่วัดอโศการาม ปี 2564 เป็นปีที่อาตมา เริ่มต้นในการสร้างวัดป่าสาขา2ก็คือวัดป่าสังฆานุสรณ์เนี่ยอย่างเป็นทางการ แล้วก็เริ่มสร้างไปได้อย่างรวดเร็วในปี 2564 จริงๆแล้วเราเริ่มสร้างแต่ปลายปี 63 แต่ว่ายังได้ไม่เต็มที่แต่พอปี 64 ปรากฏว่า มีศิษยานุศิษย์บ้างคนที่มีบุพกรรมร่วมกันมาแต่เก่าก่อนก็มาช่วยเหลือกัน มาช่วยเหลือในเรื่อง <coughs> อุปถัมภ์เรื่องอาหารการกินเรื่องอาหารบิณฑบาตเรื่องปัจจัยเรื่องการก่อสร้าง เรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการจะทำให้เป็นวัดขึ้นมาได้ปี 2564 นี่ ถือว่าสร้างได้เป็นกอบเป็นกำ จนกระทั่งมาต้นปี 2565 ก็ยิ่งได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ปีพ.ศ.ที่ลงท้ายด้วยเลข 4 ที่มีความรู้สึกน่าประทับใจในเรื่องนี้ในเป็นส่วนตัวของอาตมา
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะวัดป่าด้วยนะคะ โมทนาสาธุค่ะ